ยัง
จบที่เราที่สุด
ไม่ผ่าน เราให้เราละเสียตา ตอนมา
เราเลย เราแหละ ไม่ไหว มันเป็น
ภาษานี่มันจะเรียกมาแต่ภาษานี่เป็นนวัตกรรม แต่ถ้าเด็กไม่สนใจเรียนเป็นวิจัย100% แต่ด้านสุดท้ายนะก็เรื่องเป็นรวมแบบมี1 2 3
คุยกันก็คุยกันคุยกันเนาะ
สองสาม
อันนี้ไม่เครียดเลย
ปวดกันปวดต้องเห็นมองขาหน้า
ก็ อันนี้ก็คือ
แต่ว่า
ไม่ทันกับ
เขียนไปว่า
เราสอนไม่ทันก็เลยทำให้เด็ก
เอาแค่นี้แหละอ่ะใครเรื่องสอนไม่ทันยกมือ ยกเลยกลัว
ยกแล้ว
โอเค โอเคถ้างั้นเราก็ไม่ต้อง แล้ว พอแล้วครับ ที่เหลือเป็นการบ้านครับ อันนี้มันจะเป็นข้อก้าวขั้นการนิเทศเรียนบ้านผู้ปกครองนะครับโดยบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับโจทย์การบ้านของคุณครูและนักศึกษาอย่างนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องการ หมายถึงว่าเฉพาะปัญหานี้นะ ให้คุณครูไปลองคิด วิเคราะห์สาเหตุปัญหาว่าทำไม จากนั้นแล้วคุณครูก็ไป เลือก ยากครับ เลือกปัญหาแล้วคาดเดาแล้วก็ไปดูว่าคาดเดาวิธีการแก้ปัญหาเลือกคาดเดา แนวคิดในการแก้ปัญหาในการสอน ตรงเลือกปัญหาเราเลือกตรงไหน ไปหาแนวคิดการแก้ปัญหาไป ทำไงเราถึงจะ สอน สรุปมันจะเหลือเป็นคำถามวิจัยว่าทำไมเราถึงสอน
ตั้งสมมติฐาน
มาแหละครับวิเคราะห์นะ เอาวิเคราะห์ต้องบอกว่าที่สอง เหตุที่ทำให้เราสอนไม่ทันมีอะไรบ้างไม่ไหม แล้วก็ไปคิดวิธีการแก้มา แล้วลองดูว่าถ้าเกิดเรามาแล้วเรา ลองแก้มาก่อนก็ได้ แล้วเราเป็นการบ้าน
คนเยอะน้องเด็กไม่เข้าใจต้องสอนซ้ำๆ
มันรอให้เด็กทำงานด้วย เด็กเหลือเขาก็ไปเรื่อยๆแบบ ไม่ได้
คุณดูแล้วก็จะเจอลักษณะที่เราบอกเวลาให้เด็กนะคุณจะค้นพบตรงนี้ที่ว่าอะไรเขาพูดใครครับเราจะไปให้เวลาเด็กตอนไหนเราจะต้องรู้ว่า พอเราเจอปัญหาหรืออย่างแล้วถ้ามันหมดสิ่งนี้เราจะมีเวลาไหน คุณแก้ทีละกรอบ ถ้ามันในห้องไม่พอ ให้พอเนี่ย ให้ดูทีหลังแล้วแต่ครูนะ
แต่เด็กของเรา3 คน
ผมไม่บอกไงเราไม่ค่อยแก้ ครูคิดผมจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ย ที่ผมฟังแล้วผมดีใจไงครูเริ่มคิดว่ามันเป็นเพราะเวลาไม่พอเนี่ยครูจับทีละประเด็น ไม่ต้องรีบครับทีละประเด็น แล้วก็ลองมาดูแต่ประเด็นนี้ถ้าเราคิดว่าประเด็นเนี้ย จากการที่เรามา วิเคราะห์ ตอนนี้มาเจอคำใช่ไหมคำว่าเวลา ลองดูคำนี้ดูครับ อ้าวครับ นะครับลองอันนี้เป็นตัวอย่าง โรงเรียนบ้านเรา ผมจะเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นโรงเรียน เรียนบ้านโคกตอ อันนี้เท่าไหร่เลยผม 9 โย7ที่เป็นบ้าน3ข้อโอเค นะ คราวนี้ข้อที่เหลือต้องเป็นคน ไม่เป็นไร แก้อยู่แล้ว ไม่ได้คุยกันผมไม่ได้มาก็ได้ มันมีการวางแผน มันมีการ คำถามครับวันนี้คุณครูอันนี้อยากให้ตอบทุกคนครับ ครูได้ค้นพบอะไรในวันนี้ จากการที่เราคุยไอ้เท้าคุณน้องอารยา แต่พอบรรยายมานี่พวกเราต้องพูดหลายคนแล้วครับ ไอ้หมอพูดก่อนเลยครับได้อะไร ผมถามง่ายๆโอเคคุณลองพูดก่อนเลยได้อะไรได้
หนึ่งได้รู้แนวทาง
ไอ้พูดหน่อยคุณน้องจะถ่ายรูป
ในการ ได้รู้แนวทางการประเมินครับโล จากผู้ช่วยไปถึงผู้เชี่ยวชาญพิเศษ สองก็รู้ในเรื่องของการเตรียมตัว ในการสอนก็การแก้ปัญหา ในชั้นเรียน โดย จะให้ ผู้เรียนนะครับเน้นผู้เรียนเป็นหลักครับให้มีความรู้แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความจำเอาไว้ที่ครับอะไรเป็นไป ให้ยาวๆมาสามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือต่อยอดในอนาคตได้ เป็นการเพิ่มทักษะ ของครับผม
ครับ
จบแล้วจบแล้วค่ะ ต้องจบที่ว่าการเดินของ
ต่อไปครับ
เอาสั้นๆค่ะสั้นๆนะครับ ให้รู้ปัญหาที่ร่วมกัน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน
ร่วมกันเนาะ
ที่ดีร่วมกัน
ยังมีคำตอบ
ได้อะไรอ่ะ เราก็ยังไม่ถึงใช่ไหม
เดี๋ยวพูดไปเลยครับที่จริงทุกคนได้ทุกความเสียงมา
รู้จัก แก้ปัญหาที่ได้ใช้ ในแนวทางแก้ปัญหา รู้หน้าที่ของ ครู ทำให้เราได้วิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์ปัญหาก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ เหมือนว่าได้เรียนรู้แบบแต่ละปัญหาแล้วก็การแก้ไขที่เป็นไป เป็นขั้นตอนไปนะคะ
เอาเรื่อง
เวลาเป็นการไปใช้เวลา ข้าว
มีท่านใดจะเพิ่มเติมพูดคนละทีนะ
สรุปแล้วจบ
ไม่พอได้ ได้ พูดทำไมทำได้เลย
ปัญหา
เราทำได้
วันนี้นะคะก็ได้ทราบว่า ปัญหาของเรียนเราเนี่ยที่คุณครูประสบร่วมกันคืออะไรที่สำคัญมากที่สุดจริงๆก็ปัญหาเยอะแยะแต่ว่าปัญหาที่คนรวมกันได้ออกมาแล้วนะคะคล้ายๆกับว่า เป็นหัวข้อใหญ่ก็คือเป็นหัวข้อวิจัยที่เราจะได้ทำร่วมกัน ว่า พอเป็นพอถึงปัญหาของนักเรียนนะ ที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้
โอเค ดูครับแต่บ้านเคยจบแล้วน่าจะตอบแล้วว่าได้อะไร
โอ้ไอ้เชน
ก็ ขอบคุณครูทุกท่านนะครับ
เออ นี่เยอะเหมือนกัน
ตอนนี้
ประเมินจบแล้ว
ประเมิน ขั้นตอนตรงนี้ครับ
เอ้ยกินข้าว ไหน
ก็ต่อไปจะมีขั้นตอน
ไปกินข้าวโอ้ไม่ได้กิน
เดี๋ยวไปละ
โอ้ได้ปิดทำไมเปิดให้มันสว่าง
อืม
คนมันชอบสว่าง ไปกินก็ไปกิน